เชิญนะครับไหว้เชิญนะครับ
กระเป๋าไว้แถบนี้ค่ะ
นั่นได้ไปเลย
เดี๋ยวไปเกี่ยวกับวัตถุมงคลของอาจารย์นะคะ
พี่กระเป๋าสะพายพี่ไม่ต้องเอาเข้าไปก็ได้ค่ะพี่วาง เพราะเดี๋ยวเข้าไปแล้วไปเกี่ยว
ไว้ตรงนี้ได้ค่ะไว้ตรงนี้ได้ค่ะ ครบแล้วใช่ไหมคะ
มันเป็น
ตามอายุครับ ผมก็เป็น
นั่งสบายเลยคุกเข่าเมื่อย ธัมมังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิตาติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตาติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตาติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิพุทธบูชามหาเตชะวันโตธัมมบูชามหาปัญโยสังฆบูชามหาโภควาโห ติโรกนาถังอภิปูชยามิพระพุทธังอาราธนานังพระธัมมังอาราธนาตรุวนาหคเนเควตุมหิเขเตภุมมาจยันตุจะเทวาชาลทลาวิสเมยาคันธปนาคาติตาสันตาสติเกยังมุนิวรจนังสาทโวเมสุนันตุธัมมัสสวนการโรอายัมปทันตาธัมมัสสวนการโรอายัมปทันตาธัมมัสสวนการโร อายัมปทันตา อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภควันตังอภิวาเทมิสวากขาโตภควตาธัมโมธัมมังนามัสสามิสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสังฆังนามามิอิติปิโสภควโยจามนาโปสักุณาสสะโทปาปะกโวทโสปินาอากันตังธัมมานุภาเวนะวินาสเมตุยานตุนิมิตังอวมังครัญจโยจามนาโปสกุณาสสะโทปาปะอีกทั้งคุณพระบิดาคุณพระมารดาคุณพระปู่บูชาจารย์และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายตลอดจนองค์มหาเทพเทวดาทุกๆชั้นฟ้า16ชั้นฟ้า15ชั้น19ที่ผมลูกกราบ ปิฎกทั้งสามประการคุณครูภายนอกคุณครูภายใน คุณพาฤาษีตาวัวคุณพาฤาษีตาไฟคุณพาฤาษีอิศวรคุณพาฤาษีกัสสปคุณพาฤาษีปารายโกฏคุณพาฤาษีพุทธสมงคลคุณพาฤาษีสิงหาดาบสคุณพาฤาษีสัจพันธคิรีคุณพาฤาษีมุนีดาบสขอจงมาเป็นประธานในสถานที่แห่งนี้ด้วยเถิด จงมาช่วยอำนวยพระพรชัยแก่ข้าพเจ้าพุทธังประสิทธิมหาประสิทธิธัมมังประสิทธิมหาประสิทธิสังฆังประสิทธิมหาประสิทธิจงประสิทธิด้วยนะโมพุทธายะ
สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ว่าตามนะพุทธบูชา
พุทธบูชา
มหาเตชะวันโต
มหาเตชะวันโต
ธรรมบูชา
ธรรมบูชา
มหาปัญโยโลกนาถัง
ติโลกนาถัง
อภิปูชยามิ
อภิปูชยามิ
พระพุทธัง
พระพุทธัง
อาราธนานัง
อาราธนานัง
พระธัมมัง
พระธัมมัง
อาราธนานัง
อาราธนานัง
พระสังฆัง
พระสังฆัง
อาราธนานัง
อาราธนานัง
พระพุทธัง
พระพุทธัง
ประสิทธิเม
ประสิทธิเม
พระธัมมัง
พระธัมมัง
ประสิทธิเม
ประสิทธิเม
พระสังฆัง
พระสังฆัง
ประสิทธิเม
ประสิทธิเม
จงประสิทธิเม
จงประสิทธิเม
ด้วยนะโมพุทธายะ
ด้วยนะโมพุทธายะ
ลูกกราบนมัสการบูชา
ลูกกราบนมัสการบูชา
คุณพระพุทธเจ้า
คุณพระพุทธเจ้า
คุณพระธรรมเจ้า
คุณพระธรรมเจ้า
คุณพระสงฆ์เจ้า
คุณพระสงฆ์เจ้า
อีกทั้งคุณพระบิดา
อีกทั้งคุณพระบิดา
คุณพระมารดา
คุณพระมารดา
คุณพระครูปัชฌาจารย์
คุณพระครูปัชฌาจารย์
และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย
และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย
ตลอดจน
ตลอดจน
องค์มหาเทพ
องค์มหาเทพ
เทวดา
เทวดา
ทุกๆชั้นฟ้า
ทุกๆชั้นฟ้า
16 ชั้นฟ้า
16 ชั้นฟ้า
15 ชั้นดิน
15 ชั้นดิน
19 ชั้นพรหม
19 ชั้นพรหม
และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย
และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย
ที่คุ้มครอง
ที่คุ้มครอง
ดูแล
ดูแล
ปกปัก
ปกปัก
รักษา
รักษา
ร่างกาย
ร่างกาย
สังขาร
สังขาร
ของลูกนี้
ของลูกนี้
ตลอดจนที่อยู่อาศัย
ตลอดจนที่อยู่อาศัย
ที่ทำมาหากิน
ที่ทำมาหากิน
ห้วยหนองคลองบึง
ห้วยหนองคลองบึง
และต ตามสถานที่ต่างๆวันนี้ ลูกกราบนมัสการบูชา
ลูกกราบนมัสการบูชา
ลูกชื่อ
ลูกชื่อ
วันนี้ เป็นวันดี วันมหามงคลเมตังปราจิวินังสุขโตจุติจิตตะเมตตานิพพานังสุขโตจุติเวสะพุสะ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 ลูกขอน้อมนิมนต์อัญเชิญองค์เสด็จปู่ท่านท้าวเวสสุวรรณโนจตุมมหาราชิกาทุกปางทุกภาคจงมาประสิทธิประสาทประพรใจทุกท่านที่มาร่วมพิธีและได้ครอบเศียรปู่นี้กลับไปให้มั่งมีเงินทองมั่งมีโชคลาภจะคิดจะทำสิ่งใดให้สมความมาปรารถนานะให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงปราศจากทุกโศกโรคภัยจะหยิบจะจับสิ่งใดให้เป็นเงินเป็นทองเป็นมรรคเป็นผลเป็นโชคเป็นลาภซื้อง่ายขายคล่องเป็นเสน่ห์เป็นเมตตาเป็นมหานิยม ขอบารมีปู่จงเปิดนักกาลบัดนี้เธอองค์การปิทูนาถังอุปานังพลัมมาสหปตินามอาทิกเปสุอาคโตปัจจประทุมมังทิสาทวา บวชอุปานังพลัมมาสหปตินามอาทิกเปสุอาคโตปัจจประทุมมังทิสาทวาเอาแบมือแบมือสองมืออีกมือ แล้วนั่งแอบเลย ปู่เปิดเงินเปิดทองเปิดโชคเปิดลาภเปิดบุญเปิดบารมีเปิดวาสนาเปิดขุมทรัพย์ให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงปราศจากทุกโศกโรคภัยจะหยิบจับสิ่งใดให้เป็นเงินเป็นทองเป็นมรรคเป็นผลเป็นโชคเป็นลาภซื้อง่ายขายคล่อง ปู่เปิดเงินเปิดทองเปิดโชคเปิดลาภเปิดบุญเปิดบารมีเปิดวาสนาเปิดทุกสรรพสิ่งจะหยิบจะจับสิ่งใดให้เป็นเงินเป็นทองเป็นมรรคเป็นผลเป็นโชคเป็นลาภซื้อง่ายขายคล่องเป็นเสน่ห์เป็นเมตตาเอ้าเฮง เอ้าปู่เปิดเงินเปิดทองเปิดโชคเปิดลาภเปิดบุญเปิดบารมีเปิดวาสนาเปิดขุมทรัพย์จะหยิบจะจับสิ่งใดให้เป็นเงินเป็นทองเป็นมรรคเป็นผลเป็นโชคเป็นลาภซื้อง่ายขายคล่องเป็นเสน่ห์เป็นเมตตาอ้าวบารมีปู่เปิดเงินเปิดทองเปิดโชคเปิดลาภเปิดบุญเปิดบารมีเปิดวาสนาเปิดขุมทรัพย์สิ่งใดที่ติดขัดขอบารมีปู่เปิดหน้าการระบาดนี้เถิดอ้าวปู่เปิดเงินเปิดทองเปิดโชคเปิดลาภเปิดบุญเปิดบารมีเปิดวาสนาเปิดขุมทรัพย์เปิดทุกสรรพสิ่งจะหยิบจะจับสิ่งใดให้เป็นเงินเป็นทองเป็นมรรคเป็นผลเป็นโชคเป็นลาภซื้อง่ายขายคล่องเป็นเสน่ห์เป็นเมตตาเป็นมหาปู่เปิดเงินเปิดทองเปิดโชคเปิดลาภเปิดบุญเปิดบารมีเปิดวาสนาเปิดขุมทรัพย์สิ่งใดที่ติดขัดขอบารมีปู่เปิดหน้าการระบาดนี้เถิดเอาไปเจริญรุ่งเรืองร่ำรวยนะให้มีโชคมีลาภปู่เปิดเงินเปิดทองเปิดโชคเปิดลาภเปิดบุญเปิดบารมีเปิดวาสนาเปิดขุมทรัพย์เปิดทุกสรรพสิ่งกลับไปให้มีโชคมีลาภธุรกิจกิจการงานเจริญก้าวหน้านะอ้าวปู่เปิดเงินเปิดทองเปิดโชคเปิดลาภเปิดบุญเปิดบารมีเปิดวาสนาเปิดขุมทรัพย์สิ่งใดที่ติดขัดขอบารมีปู่เปิดหน้าการระบาดนี้เถิดนี่แหละ work ที่สุดแล้วก็บอกเดี๋ยวใครจะครอบให้กูมั่งวะเนี่ย เรียกหัวมาครอบนะอ้าวปู่เปิดเงินเปิดทองเปิดโชคเปิดลาภเปิดบุญเปิดบารมีเปิดวาสนาเปิดขุมทรัพย์สิ่งใดที่ติดขัดขอบารมีปู่เปิดหน้าการระบาดนี้เธอจะหยิบจะจับสิ่งใดให้ได้เงินได้ทองได้โชคได้ลาภมีโชคมีลาภถูกหวยรวยเบอร์นะอ้าวปู่เปิดเงินเปิดทองเปิดโชคเปิดลาภเปิดบุญเปิดบารมีเปิดวาสนาเปิดขุมทรัพย์สิ่งใดที่ติดขัดขอบารมีปู่เปิดหน้าการเปิดวาสนาเปิดขุมทรัพย์สิ่งใดที่ติดขัดขอบารมีปู่เปิดหน้าการระบาดนี้เทิน ปู่เปิดเงินเปิดทองเปิดโชคเปิดลาภเปิดบุญบารมีเปิดวาสนาเปิดขุมทรัพย์ให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะจิตจะหยิบจะจับสิ่งใดให้เป็นเงินเป็นทองเป็นโชคเป็นลาภซื้อง่ายขายคล่องอ้าวปราศจากทุกโศกโรคภัย work อ้าวปู่เปิดเงินเปิดทองเปิดโชคเปิดลาภเปิดบุญเปิดบารมีเปิดวาสนาเปิดขุมทรัพย์สิ่งใดที่ติดขัดขอบารมีปู่เปิดหน้าการระบาดนี้กลับไปให้มีโชคมีลาภสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ อ้าวปู่เปิดเงินเปิดทองเปิดโชคเปิดลาภเปิดบุญเปิดบารมีเปิดวาสนาเปิดขุมทรัพย์สิ่งใดที่ติดขัดขอบารมีปู่เปิดหน้าการระบาดนี้เถิดนะอ้าวปู่เปิดเงินเปิดทองเปิดโชคเปิดลาภเปิดบุญเปิดบารมีเปิดวาสนาเปิดขุมทรัพย์สิ่งใดที่ติดขัดขอบารมีปู่เปิดหน้าการระบาดนี้เถิดกลับไปให้มีโชคมีลาภถูกหวยโดยเบอร์สุขภาพร่างกายแข็งแรงปู่เปิดเงินเปิดทองเปิดโชคเปิดลาภเปิดบุญเปิดบารมีเปิดวาสนาเปิดขุมทรัพย์สิ่งใดที่ติดขัดขอบารมีปู่เปิดหน้าการระบาดนี้เทินกลับไปให้มีโชคมีลาภถูกหวยรวยเบอร์จะคิดจะทำสิ่งใดสมความมาปรารถนาธุรกิจกิจการงานเจริญก้าวหน้าร่ำรวยร่ำรวยร่ำรวยใจกันรวยหรอกปู่อ้าวปู่เปิดเงินเปิดทองเปิดโชคเปิดลาภเปิดบุญเปิดบารมีเปิดวาสนาเปิดขุมทรัพย์สิ่งใดที่ติดขัดขอบารมีปู่เปิดหน้าการระบาดนี้เถิด แต่ถ้ารวยกว่าก็แบ่งมามั่งวาสนาเปิดขุมทรัพย์สิ่งใดที่ติดขัดขอบารมีปู่เปิดหน้าการระบาดนี้เทินกลับไปให้มีโชคมีลาภถูกหวยรวยเบอร์นะเอาปู่เปิดเงินเปิดทองเปิดโชคเปิดลาภเปิดบุญเปิดบารมีเปิดวาสนาเปิดขุมทรัพย์สิ่งใดที่ติดขัดขอบารมีปู่เปิดหน้าการระบาดนี้เถิดให้มีโชคมีลาภนะกลับไปถูกหวยรวยเบอร์เอาปู่เปิดเงินเปิดทองเปิดโชคเปิดลาภเปิดบุญเปิดบารมีเปิดวาสนาเปิดขุมทรัพย์สิ่งใดที่ติดขัดขอบารมีปู่เปิดหน้าการระบาดนี้เถิดกลับไปให้มีโชคมีลาภนะถูกหวยรวยเบอร์ทุกคนนะ อ้าวปู่เปิดเงินเปิดทองเปิดโชคเปิดลาภเปิดบุญบารมีเปิดวาสนาเปิดขุมทรัพย์สิ่งใดที่ติดขัดขอบารมีปู่เปิดหน้าการระบาดนี้เถิดพี่น้อยได้สั่ง อ้าวปู่เปิดเงินเปิดทองเปิดโชคเปิดลาภเปิดบุญเปิดบารมีเปิดวาสนาเปิดขุมทรัพย์สิ่งใดที่ติดขัดขอบารมีปู่เปิดหน้าการระบาดนี้เถิดนะโชควาสนาเปิดขุมทรัพย์สิ่งใดที่ติดขัดขอบารมีปู่เปิดหน้าการระบาดนี้เถิดเอาให้มีโชคมีลาภถูกหวยรวยเบอร์นะเจริญรุ่งเรืองในธุรกิจการงาน เอ้าปู่เปิดเงินเปิดทองเปิดโชคเปิดลาภเปิดบุญเปิดบารมีเปิดวาสนาเปิดขุมทรัพย์สิ่งใดที่ติดขัดขอบารมีปู่เปิดหน้าการระบาดนี้เธอนะกลับไปให้มีโชคมีลาภอ้าวปู่เปิดเงินเปิดทองเปิดโชคเปิดลาภเปิดบุญเปิดบารมีเปิดวาสนาเปิดขุมทรัพย์สิ่งใดที่ติดขัดขอบารมีปู่เปิดหน้าการระบาดนี้เธอให้เจริญรุ่งเรืองสำเร็จสำเร็จผลทุกประการเรารู้ว่าเขาหลอกก็ยังควัก แบบเงินเยอะเศรษฐีอ้าวปู่เปิดเงินเปิดทองเปิดโชคเปิดลาภเปิดบุญเปิดบารมีเปิดวาสนาเปิดขุมทรัพย์สิ่งใดที่ติดขัดขอบารมีปู่เปิดหน้าการระบาดนี้เดินกลับไปมีโชคมีลาภ ออกมาโชว์ อ้าว ปู่เปิดเงินเปิดทองเปิดโชคเปิดลาภเปิดบุญเปิดบารมีเปิดวาสนาเปิดขุมทรัพย์สิ่งใดที่ติดขัดนะปู่เปิดให้เงินทองร่ำรวยไหลนองเทมาธุรกิจกิจการงานเจริญก้าวหน้าให้มีโชคมีลาภที่ซื้อ2882มาหน่อย ปู่เปิดเงินเปิดทองเปิดโชคเปิดลาภเปิดบุญเปิดบารมีเปิดวาสนาเปิดขุมทรัพย์สิ่งใดที่ติดขัดขอบารมีปู่เปิดณกาลบัดนี้เถิดให้หมดทุกข์หมดโศกนะ อ้าวปู่เปิดเงินเปิดทองเปิดโชคเปิดลาภเปิดบุญเปิดบารมีเปิดวาสนาเปิดขุมทรัพย์สิ่งใดที่ติดขัดขอบารมีปู่เปิดณกาลบัดนี้เถิดเอาให้โชคดี อ้าวปู่เปิดเงินเปิดทองเปิดโชคเปิดลาภเปิดบุญเปิดบารมีเปิดวาสนาเปิดขุมทรัพย์สิ่งใดที่ติดขัดขอบารมีปู่เปิดณกาลบัดนี้เถิดให้มีโชคมีลาภจ้า เรื่องเจริญรุ่งเรืองอ้าวปู่เปิดเงินเปิดทองเปิดโชคเปิดลาภเปิดบุญเปิดบารมีเปิดวาสนาเปิดขุมทรัพย์สิ่งใดที่ติดขัดขอบารมีปู่เปิดณกาลบัดนี้เถิดกลับไปให้มีโชคมีลาภจะที่จะทำสิ่งใดสมความมาตรปรารถนาเจริญรุ่งเรืองในธุรกิจการงานอ้าววาลาเปโลเจลารุตาราชยารัตราตายาหัลลหะเตสัญญาสานอุตายานัมโมสัลลวัฏระเกเตอัลลหะทาเปสัญญาสันอุเตเปนะโมอริยอาวรุเกเตชวรยาปุติสลวายามากาสลวายามหาการุณิกายากายากาโอมตาระการะชิริทิลิจุรุจุรุปิติเวปิติเจชาเลปุราชาเลปุราชาเลบุสุเวบุสุมาวะเวนินินิจิจิจารามาปนายาโช อ้าวจงสำเร็จสำเร็จผลทุกสรรพสิ่งที่ตั้งใจหวังเอาไว้นะให้ผ่านพ้นอุปสรรคสิ่งใดที่ติดขัดขอบารมีปู่ท้าวเวสสุวรรณและบารมีขององค์พระแม่กวนอิมมหาโพธิสัตว์อวโรกิเตศวรจงบังเกิดพุทธังเปิดธรรมังเปิดสังฆังเปิดเปิดเงินเปิดทองเปิดโชคเปิดลาภเปิดบุญเปิดบารมีเปิดวาสนาสิ่งใดที่สะดุดติดขัดที่เป็นอุปสรรคเป็นวิบากกรรมจงเปิดหน้ากาลบัดนี้เถิด อ้าวจบบ้านใครบ้านมัน ไม่ต้องเพราะอาจารย์บอกวันนี้แล้วกล้วยไงถือกล้วยเข้ามาเท่านั้นเอง
เชิญครับเชิญครับ
เนื้อเงิน 2,000 บาท เนื้อเงิน
ไปเช็ดออกนะครับ ไปเช็ดที่บ้าน เดี๋ยวที่หล่นนี่ครับ
แปะหน้าเลย
มาหา เนื้อเงินก็ดีเนื้อเงินเนี่ย2,000 บาทเนื้อเงินต้องมีแต่เงิน เนื้อเงินก็ต้องมี
น้ำ
ก็เนี่ยเนื้อเงินไง
เอาไหมท้าวเวสสุวรรณทอง เล็ก300
ดีเลยนะบอกยื่น เขียนเลย
โชคดีโชคดี
จะหมดแล้วเหรอ เหรอ
โอ้ยเร็ว
ผสมเสกัน